โอเคครับ ก็จะมาสอนนะครับ วิธีแก้ Discord จอดำครับ กดแล้วมันไม่ขึ้นอะไรนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ของผมแก้หายแล้วนะครับ โอเคเราก็จะมาสอนนะครับ ก็กดที่ค้นหาด้านล่างนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ A P P D เปอร์เซ็นต์ A T เปอร์เซ็นต์นะครับ กดเข้าไปครับครับ แล้วก็หาคำว่า Discord นะครับเจอแล้วก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็กด delete ได้เลยครับ อ่า ถ้ามาขึ้นแบบนี้นะครับ กดไปมันก็ไม่ได้นะครับ อ่า ให้ทุกคนกากบาททิ้งครับก็พับไว้ แล้วมากดที่ข้างล่างนะครับชึบกดคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เห็น Discord ใช่ไหมครับ กดคลิกขวาครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ เอา Discord ออก กดคลิกปั๊บเนี่ย แล้วก็ แล้วก็มากดแบบเดิมนะครับชึบมันก็จะได้นะครับ แต่ของผมทำไปแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเหมือนกันกับผมนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ